สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอังคารที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2560 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรการดำเนินงานของศูนย์วิจัยไอออนหนัก GSI Helmholtz เมืองดาร์มสตัดท์สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
วันที่ 1 มิถุนายน 2560 เวลา 8:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของนครแฟรงก์เฟิร์ต ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องประทับโรงแรมเคมปินสกี้แฟรงก์เฟิร์ตกราเวนบรุก พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นายธีรวัฒน์ภูมิจิตร เอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน พันเอกนฤนาถนิยมไทย ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก และรองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารประจำกรุงเบอร์ลินและข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี เวลา 9:10 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์วิจัยไอออนหนัก GSI Helmholtz เมืองดาร์มสตัดท์ ศูนย์วิจัยแห่งนี้ตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2512 ที่เมืองดาร์มสตัดท์เพื่อวิจัยการใช้เครื่องเร่งอนุภาคไอออนหนัก ปัจจุบันมีเจ้าหน้าที่ 1,350 คน เป็นนักวิทยาศาสตร์และวิศวกร 750 คน เลี่ยงเปิดให้นักวิจัยจากมหาวิทยาลัย หรือสถาบันวิจัยต่างๆทั่วโลกกว่า 1,000 คนมาใช้ศูนย์วิจัยและเครื่องมือเพื่อทำการทดลองต่างๆ งานวิจัยมีทั้งวิทยาศาสตร์พื้นฐานและประยุกต์ทางฟิสิกส์ที่สำคัญ ได้แก่ฟิสิกส์พลาสมา ฟิสิกส์ระดับอะตอม โครงสร้างนิวเคลียส และปฏิกิริยาของนิวเคลียส ฟิสิกส์ชีวภาพและการแพทย์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตร ศูนย์คอมพิวเตอร์ที่ใช้พลังงานในการทำความเย็นแก่คอมพิวเตอร์ น้อยกว่าศูนย์คอมพิวเตอร์ทั่วไป ศูนย์คอมพิวเตอร์ทั่วไปใช้อากาศเย็นช่วยลดความร้อนของคอมพิวเตอร์ แต่ศูนย์แห่งนี้ใช้น้ำเย็นแทน ทำให้ใช้พลังงานทำความเย็นเพียง 7% ของพลังงานไฟฟ้า ใช้สำหรับการทำงานของคอมพิวเตอร์ ศูนย์คอมพิวเตอร์ทั่วไปที่ใช้อากาศทำความเย็น จะใช้พลังงานระหว่าง 30-100% ศูนย์แห่งนี้จึงได้รับหลายรางวัล อาทิรางวัลนานาชาติด้านนวัตกรรมสูงสุดของ Data Cloud 2015 ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรหน่วยตรวจวัดฮาเดส เพื่อค้นหาองค์ประกอบและคุณสมบัติของหมอกหรือคลาวด์ที่ล้อมรอบควาร์ก3ตัวนำไปสู่การค้นพบแหล่งที่ให้มวลที่เหลือของโปรตอนและนิวตรอน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรผลงานวิจัยทางด้านการใช้ไอออนหนักรักษาพยาบาล การใช้ไอออนหนักรักษาโรคมะเร็ง และเนื้องอกตามอวัยวะต่างๆ
Raster scan
แทน การใช้รังสี
technique, because here is measured,
X เมื่อปี พ.ศ.
and there it was very important because that is needed
2540 เทคนิคดังกล่าว
to have a very high
ช่วยให้การ ทำลายก้อนเนื้อร้ายได้แม่นยำและมีประสิทธิภาพมากขึ้น
precision.
ไม่ทำลายเนื้อเยื่อที่ดีหรืออวัยวะอื่น
First, before treatment,
การทำ เช่นนี้ต้องอาศัยรังสี
it was also important.
สูงสุดตรงเซลล์
There, it was very important to have these
มะเร็ง แต่ต่ำสุด
mask
สำหรับเซลล์ปกติข้างเคียง
which is very important because we have a very high precision of needed
การใช้ รังสี X เข้าไปในร่างกายปริมาณรังสีจะสูงสุด
are X-ray imaging
ตรงใต้ผิวหนัง
devices.
แล้วค่อยๆลดลง เมื่อลึกเข้าไปในร่างกาย
Because the patient has been positioned here with the mask.
จนเหลือน้อยที่สุดตรงจุดที่ลึก ที่สุด
Again, every system that was pioneering work of
แต่การใช้ไอออน หนักนั้นกลับได้ผลตรงข้าม
GSI, which is now used in facilities like in Heidelberg, in Marburg,
คือเมื่อผ่านเข้าไปในร่างกาย จะไปส่ง ผลการทำลายที่ปลายเส้นทาง
in Shanghai, and the other facilities.
ตรงจุดลึกที่กำหนดได้
But here has been done the pioneering work
ขึ้นอยู่กับความเร็วของไอออน
to implement that.
ปริมาณรังสีบนเส้นทางที่ผ่านเซลล์ปกติจะต่ำ แต่จะไปสูงสุด
And then when the beam is extracted,
ตรงจุดขนาดเล็กของปริมาตรเซลล์ ตรงที่ไอออนหยุดเดินทาง การควบคุมความเร็วของไอออน
has been used. When everything was okay,
สามารถกำหนดความลึกที่เป็นจุดหยุด ของไอออน
one field from the left,
ให้ตรงกับเซลล์ มะเร็ง
one field from the left, one field from the right, and for that this couch.
ที่จะได้รับผล สูงสุดได้ ขณะเดียวกันเซลล์ปกติจะได้รับผลกระทบน้อย ศูนย์บำบัดและรักษาผู้ป่วยด้วยการใช้อนุภาคไอออนแห่งเมืองไฮเดลแบร์กตั้งอยู่ภายในศูนย์การแพทย์ของมหาวิทยาลัยไฮเดลแบร์กได้นำเทคนิคดังกล่าวไปใช้รักษาผู้ป่วยเป็นแห่งแรก เริ่มรักษาผู้ป่วยครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2552 ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรเขตก่อสร้างสถาบันวิจัยด้านแอนติโปรตอนและไอออนหรือแฟร์สร้างขึ้นเพื่อเป็นสถาบันทดลองสำหรับวิจัยพื้นฐานสำหรับนักวิทยาศาสตร์ 3,000 คนจาก 50 ประเทศ จะสร้างเครื่องเร่งอนุภาคเครื่องใหม่ด้วยวงแหวนใช้เครื่องเร่งอนุภาคขนาด 1,100 เมตรแต่ละวงแหวนจะเก็บอนุภาคที่ซับซ้อน จากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นสักขีพยานการลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนและมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ราชอาณาจักรไทย กับศูนย์วิจัยไอออนหนัก GSI Helmholtz และสถาบันวิจัยด้านแอนติโปรตอนและไอออนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทุนการศึกษาให้นิสิตไทย2คน จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มาฝึกงานภาคฤดูร้อน ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนนี้ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนศูนย์วิจัยไอออนหนัก แสดงให้เห็นถึงความสนพระราชหฤทัยด้านวิทยาศาสตร์ ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงพยายามให้เยาวชนและนักวิจัยไทย ได้มีโอกาสเข้าร่วมงานกับนักวิทยาศาสตร์ระดับโลก ได้ใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีด้านวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัยของเยอรมนี การพยายามสร้างศูนย์วิจัย และหาความร่วมมือกับนักวิจัยต่างๆทั่วโลก เพื่อทำผลงานวิจัยที่ทันสมัย จนสามารถนำมารักษาโรคร้ายต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงเปิดงานรณรงค์วันงดดื่มสุราแห่งชาติประจำปี 2560 วันนี้เวลา 16:20 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิลล์ทรงเปิดงานรณรงค์วันงดดื่มสุราแห่งชาติประจำปี 2560 และประทานโล่ประกาศเกียรติคุณแก่บุคคลและองค์กรที่มีผลการดำเนินงานดีเด่นด้านการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งกรมควบคุมโรคและภาคีเครือข่ายร่วมกันจัดขึ้นภายใต้หัวข้อเด็กไทย 4.0 รู้เท่าทันโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ IQ เกินร้อยโดยนายกรัฐมนตรีมีคำขวัญในปีนี้ว่าห่างไกลสุราประชาเป็นสุขปลอดภัยพาชาติเจริญเพื่อรณรงค์ให้คนไทยลดเลิกการดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเพื่อประโยชน์ต่อตนเองและครอบครัวถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยพบว่าคนไทยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเป็นอันดับ 78 ของโลกเฉลี่ย 7.1 ลิตรต่อคนต่อปีและมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นในกลุ่มผู้หญิงทั้งยังพบว่าครอบครัวที่มีสมาชิกดื่มสุราจะมีค่าใช้จ่ายสำหรับเครื่องดื่มชนิดนี้ร้อยละ 6-8 ของค่าใช้จ่ายทั้งหมดคณะรัฐมนตรีจึงกำหนดให้วันเข้าพรรษาของทุกปีเป็นวันงดดื่มเครื่องดื่มแห่งชาติขออภัยค่ะเป็นวันงดดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติซึ่งในปีนี้วันเข้าพรรษาตรงกับวันที่ 9 กรกฎาคม ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานของบุคคลและองค์กรดีเด่นด้านการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ได้รับรางวัลรวมถึงนิทรรศการทางวิชาการทั้งนี้จากการประเมินผลการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการงดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเข้าพรรษาในปี 2558 พบว่าสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในภาพรวมทั้งประเทศได้สูงกว่า 9,000 ล้านบาท
ผู้แทนพระองค์ปล่อยปลาเนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีวันที่ 4 กรกฎาคม 2560 วันนี้เวลา 9:46 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีโปรดให้นายชวัฒน์ อัธยุติรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์เป็นผู้แทนพระองค์ไปยังท่าวาสุกรีในการปล่อยโคหนึ่งคู่ที่กรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ถวายโดยเป็นโคเพศผู้และเพศเมียเพื่อนำไปดูแลให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงรอการดำเนินการสนองพระดำริต่อไปจากนั้นได้ปล่อยปลาที่กรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ถวายเป็นพันธุ์ปลาไทยน้ำจืดจำนวน 9 ชนิดได้แก่ปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลายี่สกไทยปลาแก้มช้ำปลาสร้อยขาวปลาหมอไทยปลากรายปลาโพงและปลาบึกรวม 490,061 ตัวลงในแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 4 กรกฎาคม 2560 ซึ่งในปีนี้ทรงเจริญพระชนษา 5 รอบและเป็นการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาให้อุดมสมบูรณ์ ต่อจากนั้นได้ไปปล่อยกบจำนวน 72 ตัวและปล่อยพันธุ์ปลาไทยลงในสระบัวภายในพระตำหนักจักรีบงกชจังหวัดปทุมธานีเนื่องในโอกาสดังกล่าวด้วย
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานอุปกรณ์การเรียนและเครื่องเขียนแก่นักเรียนในโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารที่จังหวัดนครราชสีมา วันนี้ที่หอประชุมโรงเรียนบ้านดอนแซะอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีสุรศักดิ์กนิษฐานนท์เชิญอุปกรณ์การเรียนและเครื่องเขียนพระราชทานไปมอบแก่นักเรียนโรงเรียนบ้านดอนแซะรวมทั้งนักเรียนจากโรงเรียนไทรงามเฉลิมพระเกียรติอำเภอเฉลิมพระเกียรติโรงเรียนบ้านขามขุนร่มประชาสามัคคีอำเภอชุมพวงและโรงเรียนบ้านดอนวัวอำเภอประทายจำนวน 361 คนทั้งนี้ด้วยทรงสนพระราชาฤทัยและทรงให้ความสำคัญทางด้านการศึกษาแก่เยาวชนโดยเฉพาะนักเรียนระดับประถมศึกษาที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารและห่างไกลความเจริญให้ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพและยังมีพระเมตตาพระราชทานอาหารด้วยเพื่อให้นักเรียนได้รับประทานอาหารครบตามหลักโภชนาการที่ดีซึ่งจะเป็นการพัฒนาสติปัญญาให้สามารถศึกษาเล่าเรียนได้เต็มกำลังเพื่อพัฒนาให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญอุปกรณ์การเรียนและเครื่องเขียนพระราชทานไปมอบแก่นักเรียนโรงเรียนบ้านหันวุฒิวิทยาคารอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาจำนวน 154 คนณหอประชุมโรงเรียนบ้านหันวุฒิวิทยาคารโอกาสนี้พระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันแก่นักเรียนครูบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งผู้ปกครองด้วย
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบแก่ครอบครัวทหารที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ วันนี้เวลา 10 นาฬิกา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนรพัฒน์ปลอดทองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวของพลทหารกิติพงศ์บ่อหนาพลยิงเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตรหมู่ปืนเล็กที่ 4 หมวดปืนเล็กที่ 3 กองร้อยอาวุธเบาที่ 4 หน่วยเฉพาะกิจปัตตานีที่ 25 ซึ่งเสียชีวิตขณะออกปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยบริเวณถนนกลางทุ่งนาบ้านชมาหมู่ที่ 3 ตำบลน้ำดำอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2560 ทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ครอบครัวทหารหาญผู้เสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อความสงบสุขส่วนรวมยังความปลื้มปิติให้แก่ครอบครัวของพลทหารกิติพงศ์และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ทำการขุดลอกคลองกำจัดวัชพืชที่กีดขวางทางระบายน้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานคร วันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจ 904 กองพลที่ 1 รักษาพระองค์ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์และสำนักงานเขตบางซื่อร่วมกันขุดลอกคลองกำจัดวัชพืชกิ่งไม้และเศษขยะที่กีดขวางทางระบายน้ำเป็นระยะทาง 750 เมตรบริเวณคลองส้มปล่อยแยกประชาราษฎร์เขตบางซื่อเพื่อเปิดทางระบายน้ำในช่วงที่ฝนตกหนักพร้อมทั้งตัดแต่งกิ่งไม้ที่ขึ้นหนาแน่นบริเวณริมคลองและเก็บกวาดขยะเพื่อปรับภูมิทัศน์โดยรอบชุมชนอีกทั้งเป็นการลดจุดเสี่ยงการเกิดอาชญากรรมในพื้นที่และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชบริพารในพระองค์ร่วมกับกรมพลาธิการทหารบกประกอบอาหารพระราชทานให้กับผู้ปฏิบัติงานทุกคนและมีนักเรียนจิตอาสาจากโรงเรียนวัดประชาสัทธาธรรมและประชาชนในพื้นที่นำน้ำดื่มมาให้บริการเป็นกำลังใจด้วย
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณศศิชารัตนถาวรและดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ